สวัสดีครับทุกคนอยู่ผมมาร์ทนะครับกับช่องกินกับยูนะครับ วันนี้จะแปลกตาหน่อยนะครับผมเพราะวันนี้เรามาฉลอง หนึ่งพัน ซับไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามของเพื่อนๆนะครับ ไม่งั้นผมจะมาอยู่จุดนี้ไม่ได้เลย วันนี้เรามาอยู่กันในเมนูเสือร้องไห้นะครับผม มาดูครับหมูแน่นๆครับ เนื้อเน้นๆนี่ครับ โอ้โหสุดยอดครับ น่าทานมากครับ หมักไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับผม มาครับมาลุยกันเลย ดูครับเพื่อนๆย่างเสร็จใหม่ๆครับ หอมมากเลยครับเพื่อนๆมาครับมาลุยกันเลย วันนี้เรามาทานคู่กับน้ำจิ้มเพี้ยขมนะครับผม แล้วก็จะมีข้าวเหนียวแหมกระติบน่ารักเชียวครับเพื่อนๆมาครับ ผมทนไม่ไหวแล้วมาครับขออนุญาตใช้มือนะครับ อืมหวานมากเพื่อนๆอืม ย่างไปด้วยกินไปด้วยนี่ได้ฟิลสุดๆเลยครับเพื่อนๆสุดยอด มาครับต่อครับอืม ดูความเด้ง อืม อร่อยมาก ทานคู่กับข้าวเหนียวนะเพื่อนๆขอลองชิ้นนี้ครับ อืม มันน่าทานมาก อืม อืม อืมมาอะไรในปาก สุดยอดครับ ฟินสุดๆครับเพื่อนๆ อืม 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 สุดยอดเลยครับเพื่อนๆได้ฟิลไปแบบครับย่างไปกินไป ครับผมเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆผมมีความสุขมากๆเลยครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกการติดตามนะครับผมมาดูกันต่อนะครับว่าคลิปหน้าผมจะมาทานอะไรให้เพื่อนๆดูอีกนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ติชมกันได้นะครับว่าอยากให้ผมทานอะไรหรือแนะนำผมได้นะครับว่าอยากให้ผมจัดแสงยังไงปรับปรุงตรงไหนสำหรับคลิปนี้ผมขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณทุกๆอ่า subscribe นะครับผมผมมีความสุขมากๆเลยครับผมแล้วมาเราดูกันต่อนะครับว่า หนึ่งหมื่น sub ผมจะมาทานอะไรให้เพื่อนๆดูอีกนะครับผม สำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปทานต่อก่อนนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ